สวนนี้ห้ามซื้อผีดุ คำสั่งเสียของคนตาย ถ้าทำตามไม่ได้ บางทีมันก็มีอะไรบางอย่างตามมาเล่นงาน ให้คนได้พบเห็นต้องอกสั่นขวัญหาย อยากจะขายสวนหนีแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะมาซื้อต่อ เพราะรู้ดีว่าสวนตรงนี้ผีดุนั่นเอง แล้วใครล่ะจะกล้ามาซื้อ ลุงเด่นแกมีสวนผลไม้ที่ปลูกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงขนุนน้อยนาฝรั่ง แกมีหลานชายอยู่คนเดียวที่เป็นทายาทเป็นความหวังทุกอย่าง หลานชายคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวของลูกสาวแก ซึ่งตอนนี้ก็ไปขายถ่านที่เมืองผีหลายปีแล้ว หลานชายคนนี้ชื่อสมพร เป็นเด็กหนุ่มนิสัยดี เขาเรียนจบแค่ชั้นม.3 เพราะสมองไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ยังไงก็มีสวนผลไม้ของตาเป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างดีอยู่แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเรียนสูงๆเพื่อได้ทำงานดีๆสองตาหลานก็ช่วยกันทำสวนผลไม้อย่างขยันขันแข็ง พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว ก็พากันเก็บไปขายที่ตลาด นี่คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสองตาหลานคู่นี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงเด่นก็ได้ป่วยลง ตามอายุของแกที่แก่เต็มทน แกรู้ตัวดีว่า คงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ ก็เลยสั่งเสียหลานชายหัวแก้วหัวแหวนว่า ยังไงเสียก็ห้ามขายสวนผลไม้นี้เด็ดขาด สมพรหลานชายก็รับปากตาเด่นไปว่า ยังไงผมก็ไม่ขายหรอกตา ตารักษาขนาดนี้ หลานชายก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่ขายหรอก ลุงเด่นแกก็เลยสบายใจนอนตายอย่างตาหลับ งานศพก็ถูกจัดขึ้นที่วัดง่ายๆมีชาวบ้านไปร่วมงานกันมากมาย เพราะลุงเด่น แกเป็นที่นับหน้าถือตาของทุกคนในหมู่บ้าน ซึ่งทุกอย่างก็ปกติดี มีแค่สมพรเท่านั้นที่ฝันเห็นตาของตัวเอง มาย้ำอีกว่า อย่าขายสวนผลไม้นี้เด็ดขาด วันเวลาผ่านไป สมพรก็ยังคงปลูกสวนผลไม้ต่อไป แรกๆก็ยังขายดีมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ แต่พอนานไปผลไม้กลับขายไม่ค่อยจะได้เหมือนเมื่อก่อน ก็เลยทำให้สมพรเริ่มที่จะลำบากไม่มีเงินกินเงินใช้ ยิ่งตอนนี้เขามีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตน ในเมื่อไม่มีเงินให้ใช้ ก็เลยจำเป็นต้องประกาศขายสวนที่ตาห้ามนักห้ามหนาว่าอย่าขาย มีคนมาขอซื้อสวนของสมพรราคาอย่างงาม ทำให้เขายิ่งอยากขายอย่างรวดเร็ว วันที่จะไปโอนขายที่ดินสวนนั้น สมพรก็ฝันเห็นตาของตัวเองมายืนชี้หน้าด้วยใบหน้าที่บึ้งตึง แต่เขาก็ได้หาสนใจไม่ พ่อขายที่ได้เงินหลายล้าน เขาก็พาลูกเมียไปอยู่ที่จังหวัดอื่นทันที จะอยู่ให้ผีของตาตัวเองมาหักคอหรือยังไง สมพรก็พาลูกเมียไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ตา พร้อมกับอธิบายให้เข้าใจว่า มันจำเป็นจริงๆนะตาก็ผมไม่มีเงิน จากนั้นสมพร ก็ไม่เคยมาเหยียบที่บ้านเกิดอีกเลย ส่วนคนที่ซื้อสวนต่อจากเขานี่สิ ต้องได้เผชิญกับอะไรบางอย่างที่มันน่าสะพรึงกลัว วันแรกที่เข้ามาอยู่ที่สวน สองผัวเมียที่ถูกจ้างให้เข้ามานอนเฝ้าสวน ก็พากันมานอนที่บ้านหลังเล็กๆเก่าๆ ที่ลุงเด่นเคยกินเคยนอนที่นี่ก่อนตาย ตอนกลางวันก็ไม่มีอะไร แต่พอมืดค่ำลงเท่านั้นแหละ บรรยากาศสวนผลไม้แบบนี้มันน่ากลัวจริงๆสายลมพัดมาแต่ละที เสียงใบไม้เสียดสีกันยิ่งสร้างบรรยากาศให้หลอนไปเองมากๆสองผัวเมียก็รีบพากันกินข้าวรีบเข้านอนอย่างเร็ว เพื่อหลีกหนีความน่ากลัวของอะไรบางอย่างที่รู้สึกได้ ไม่รู้ว่านอนหลับกันนานแค่ไหน อยู่ๆก็ต้องพากันสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมีเสียงเคาะประตูดังมากๆคนเป็นสามีก็ลุกขึ้นมาเปิดประตูออกไปดู แต่กลับไม่เห็นจะมีใคร ก็ได้แต่พากันแปลกใจ ใครกันมาเคาะประตู เมื่อไม่เห็นมีใครมาแสดงตัว เขาก็เดินกลับไปนอนต่อ เมียก็ถามว่าใครหรือพี่ สามีก็ได้แต่บอกไม่เห็นจะมีใครเลย ทั้งสองผัวเมียก็พากันนอนต่อ แต่สักพัก มันก็มีเสียงเคาะประตูอย่างดังขึ้นมาอีก คราวนี้คนเป็นสามีค่อนข้างที่จะหัวเสีย ใครกันมาเคาะประตูคนจะหลับจะนอน เขาเดินออกไปเปิดประตูด้วยท่าทางที่ฟึดฟัด พอเปิดประตูออกไป มันกลับมีใครก็ไม่รู้ยืนอยู่หน้าประตู เป็นชายแก่หน้าตาบึ้งตึง คนเป็นสามีก็รีบถามออกไปทันที มีธุระอะไรหรือเปล่าครับดึกขนาดนี้แล้ว ชายแก่ที่ยืนอยู่หน้าประตูก็พูดตอบกลับมา แล้วเอ็งเป็นใครล่ะ มานอนอยู่ที่บ้านของข้า แค่พูดจบเท่านั้นแหละ ใบหน้าของชายแก่ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าที่น่ากลัว ดวงตาข้างหนึ่งลุกเข้าไปข้างใน แถมมีแต่เลือดไหลออกมาอีก เห็นแบบนั้น คนเป็นสามีก็แหกปากร้องลั่น ผีหลอกผีหลอก ก่อนจะวิ่งออกจากบ้านกลางสวนไปไม่รอคนเป็นเมียด้วยซ้ำเมื่อคนเป็นเมีย ได้ยินเสียงสามีร้องแหกปากลั่นแบบนั้น เธอก็เดินออกมาดู เห็นผีตาแก่ยืนมองจ้องตาด้วยดวงตาเขม็ง ใครจะกล้าอยู่อีกละ่ะรีบวิ่งตามสามีออกไป ทั้งสองคนไม่กล้าที่จะกลับมานอนที่บ้านกลางสวนเล็กๆนี้อีกแล้ว ถึงคนว่าจ้างจะเพิ่มเงินให้อีกก็ไม่เอา จนต้องไปจ้างคนใหม่เข้ามาเฝ้าแทน เพราะยังไม่เชื่อหรอกว่าจะมีผีอะไร สอบถามชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่มีใครว่าสวนนี้มีผีสักคน คนที่สองที่ได้มาเฝ้าสวนแห่งนี้เป็นผู้ชายวัยรุ่นที่ไม่เคยกลัวผีสักนิด เมื่อได้เห็นค่าจ้างอย่างงาม ก็เลยรับงานนี้ วัยรุ่นคนนี้ไม่ได้แค่ไม่กลัวผี เขายังพูดท้าทายอีกต่างหากว่า ผีตนไหนที่ว่าดุว่าเฮี้ยน ก็ออกมาให้ได้เห็นหน่อยอยากจะเจอเป็นบุญตา คืนนั้นเขาก็นอนในห้องไป ด้วยอากาศที่เย็นสบายทำให้นอนหลับอย่างรวดเร็ว เขาฝันว่าตัวเองเดินหาเก็บกินผลไม้ในสวน เดินไปเดินมา ก็มีชายแก่คนหนึ่งเดินมาจากไหนก็ไม่รู้ พูดจาด่าเขาออกมาว่า เอ็งมาขโมยกินผลไม้ในสวนของข้าได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ชายวัยรุ่นก็หัวเราะ เพราะตัวเองถูกจ้างมาเฝ้าจึงได้พูดออกไป ตานั่นแหละต้องออกไปจากสวนนี่ เจ้านายของผมเขาซื้อมาแล้ว ตาแก่ได้ยินแบบนั้น ก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที กลายเป็นใบหน้าที่โกรธแค้นน่ากลัว ดวงตาแดงกล่ำมันก็เลยทำให้ชายวัยรุ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ว่าคราวนี้ เขากลับรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เหมือนมีอะไรบางอย่างมาทับที่หน้าอก ก็เลยลืมตาขึ้นมาดู แต่ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันก็ทำเอาเขาแทบช็อก เพราะตาแก่คนที่เขาเห็นในฝัน ตอนนี้กลับมายืนเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบหน้าอกของเขาอยู่ ผีตาแก่คนนั้นพูดขึ้นมาว่า เอ็งอยากเจอข้าไม่ใช่เหรอ ก่อนร่างของตาแก่คนนั้น จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเต็มเพดาน สร้างความตะลึงให้กับวัยรุ่นคนนั้นเป็นอย่างมาก ไหนจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอีก เขาไม่รู้จะทำยังไง นึกถึงเหรียญหลวงปู่ที่ห้อยคออยู่ให้ช่วยด้วย นั่นแหละ เขาถึงสามารถหลุดออกมาจากพันธนาการของชายแก่คนนี้ได้ แล้วใครมันจะกล้าอยู่อีกล่ะ วัยรุ่นคนนั้น ก็ถึงกับวิ่งแหกปากร้องลั่นออกไป ผีหลอกผีหลอก จนส่วนที่อยู่ใกล้ๆกันได้ยิน ก็เริ่มที่จะคิดแล้วว่า เมื่อก่อนลุงเด่นนั้นแกไม่ได้เฮี้ยนอะไรนี่ แต่พอเจ้าสมพรหลานชายมันขายสวนนี้ออกไป เจ้าของใหม่มาอยู่ก็โดนผีลุงแกมาหลอกอยู่ตลอด อาจจะเป็นเพราะแกห้ามนักห้ามหนาว่าห้ามขายนั่นเอง วิญญาณของลุงแกก็เลยไม่ยอมแบบนี้ เจ้าของสวนเมื่อได้รู้ว่าคนที่จ้างมานอนเฝ้าคนที่สองที่ไม่กลัวผียังต้องวิ่งหนีกระเจิง เลยคิดว่าจะนิมนต์พระมาทำบุญที่สวนนี้ดีกว่า เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นมาได้บ้าง เช้าวันต่อมา ก็เลยนิมนต์พระมา3 ลูก มาทำบุญที่สวนเล็กๆทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี จนหลวงพ่อทั้งสามได้กลับวัดไปแล้ว เหลือแค่เจ้าของสวนสองคนผัวเมีย ที่พากันเดินดูรอบๆสวนคิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้ว ในระหว่างที่พากันเดินไปถึงกลางสวนนั้น มันกลับมีเสียงของชายแก่ดังขึ้นมา พวกมึงเข้ามาในสวนของกูทำไม ก่อนที่จะมีร่างของเจ้าของเสียงพูดปรากฏว่าร่างเด่นชัดสูงใหญ่ขึ้นมาตรงหน้า สองผัวเมียรับรู้ได้ในทันทีว่านี่คือผีอย่างแน่นอน ก็เลยรีบพากันเพ่นหนีออกจากสวนแบบไม่คิดชีวิต เจ้าของสวนที่มาซื้อสวนต่อจากสมพร ไม่คิดว่าสวนนี้จะมีผีเฮี้ยนขนาดนี้ได้ สุดท้ายก็เลยประกาศขายออกไปในราคาเท่าทุนที่ได้ซื้อมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครกล้ามาซื้อสวนต่อสักคน เพราะทุกคนรู้ดีว่าสวนแห่งนี้ วิญญาณของลุงเด่นเจ้าของสวนเก่าแก้ห่วงมากๆนั่นเอง ใครมาอยู่ก็โดนผีหลอกสักกระเจิงนอนไม่พ้นคืนสักคน สุดท้ายพอไม่มีคนกล้ามาซื้อ และเจ้าของสวนก็ไม่กล้าเข้ามาดูแล มันก็เลยกลายเป็นสวนร้างไปซะอย่างนั้น พอเราขายมีออกไม่มีใครกล้ามาซื้อ เรื่องราวนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่ชาวบ้านแถบนี้ก็ยังคงพูดถึงกันอยู่ตลอด ผมก็เลยนำเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกัน ว่ามันเคยเป็นเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นจริงๆในหมู่บ้านของผมนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด